ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้โยคะฟิตแอนด์เฟิร์มนะคะขอจับวางมือจิกปลายเท้าเป็น Mountain Pose นะคะ แยกไดกล้ามอาจจะหอบบ้างเล็กน้อยนะคะ ปาราวตาสนะหรือ Mountain Pose นะคะท่าต่อไป เราจะล้วงมาเป็นแพลงค่ะเก็บหน้าท้องโก่งหลัง พลิกลำตัวไปทางขวาค่ะ ใส่แพลงวางเท้าของเราลงไป กดนิ้วมือ ยืดแขนขวาของเราขึ้น side plank นะคะ ใครที่ไปต่อได้กดเท้าขวามั่นคง เอามือขวา แล้วทวิตบิดขึ้นด้านบน กลับมาตรงกลางค่ะ แล้วยืดเข่าซ้ายขึ้นสูงค่ะ คว่ำสะโพกซ้ายค่ะ หายใจออกสไลด์ขาซ้ายไปทางขวา ลอด วางเท้าซ้ายวาดลง แล้วกดเท้า แล้วกวาดแขนขวาของเราเปิดอกขึ้น หายใจออกนะคะ ค่อยๆลดสะโพกของเราลง จากตรงนี้ ลดสะโพกของเราลงแล้วขาตึงไว้นะคะ ห้ามเอาก้นลงแบบจอยเมื่อกี้นะคะแล้วยกสะโพกขึ้น วางเท้าขวาของเราลงไปเปิดอกของเราขึ้นมา จะงงนิดนึงนะคะ จากนั้นลดสะโพกของเราลง เอาขาซ้ายนะคะ ยกมา กวาดมาอ้อม ค่อมเข่าขวานะคะมือซ้ายวางไว้ด้านหลัง แขนขวาโอบที่ด้านเข่าซ้าย บิดลำตัวไปด้านซ้ายมองข้ามไหล่ซ้ายค่ะจากตรงนี้นะคะ คลาย แล้วพลิกลำตัวของเรากลับขึ้นมาสู่ท่าแพลงเราจะทำอีกข้างหนึ่งนะคะ กดมือ ซ้ายมั่นคง เอียงไปทางซ้าย เก็บหน้าท้องยกสะโพกยืดแขนขึ้น กดเท้าที่อยู่ด้านบนด้านบนมั่นคงงอเข่าซ้าย มือขวาจับเข่าซ้ายแล้วทวิตขึ้นมองขึ้น กลับมาตรงกลางยืดขา ซ้ายขึ้นสูงค่ะ ยืดขาทั้งสองข้างตึง ขาตึงลดสะโพกลง วางมือซ้ายไว้หลังสะโพกซ้าย ยกสะโพกขึ้น เปิดอกของเราขึ้นสูง ขาขวา ค่อมขาซ้าย ขาซ้ายค่อมขวาขวา เอาแขนขวากอดเข่าซ้ายแล้วบิดลำตัวไปด้านซ้ายค่ะ ต่อไปเราจะ ค่อยๆคูลดาวน์กันนะคะ นั่งทับส้นเท้าค่ะ นั่งพับเพียบยืดขาไปด้านหน้า จากท่านี้นะคะเรามายืดกันนิดนึงนะคะ งอเข่าสองข้างขึ้นมา เอาเท้าแยกนะคะเอา ข้อเท้าขวาวางไว้เหนือเข่าซ้ายเอามือ ประสานกันที่หน้าแข้งนะคะหายใจเข้าเก็บหน้าอกหายใจออก ดันหน้าอกไปใกล้ๆกับหัวเข่าซ้ายหายใจออกกลับมา ดัน คลาย ดันออกมา คลายวางมือไว้หลังสะโพกนะคะข้อเท้าขวายังคงอยู่ที่เดิมนะคะ หายใจเข้าหายใจออก โน้มเข่าทั้งสองข้างไปทางด้านซ้าย จากนั้น บิดลำตัวไปทางด้านขวานะคะ จากนั้นยกกลับมาค่ะ จากนั้นยืดขาซ้ายค่ะ ตึง เก็บฝ่าเท้าขวามาใกล้ลำตัวเพิ่มมากขึ้นนะคะ วาดแขนขวาอ้อมหลังนะคะจับที่หัวนิ้วโป้งขวานะคะ หายใจเข้ายืดแขนซ้ายหายใจออกมือซ้ายแตะเท้าซ้าย หายใจออกหน้าท้องไปใกล้หน้าขาซ้าย หายใจเข้ายืดอกยกอกขึ้นงอเข่าซ้ายมาค่ะนิ้วชี้นิ้วกลางแตะที่นิ้วโป้งซ้ายหายใจเข้ายืดอกหายใจออกค่อยๆยืดขาซ้ายขึ้นมา ถ้าใครจับปลายนิ้วไม่ได้ให้เอา แขนแปะไว้ที่เอวนะคะ เก็บหน้าท้องยืดแฮมสตริงนะคะ active ขาซ้ายนะคะ3 2 1งอเข่าซ้ายวางขาซ้ายลง สลับข้างค่ะ ชันเข่าทั้งสองข้างขึ้นมาเหมือนเดิมข้อเท้าซ้ายวางเหนือเข่าขวาค่ะสอดแขนขึ้นไปในรูประสานกันไว้ด้านหน้าค่ะ หายใจออกเก็บหน้าท้องยืดหลังยาว เก็บหน้าท้องเข้าหาเท้าค่ะ หายใจเข้าหายใจออกยืดค่ะ หายใจออกดัน คลาย แล้วดันเข้าไป แล้วคลาย คลายมือวางไว้หลังสะโพกค่ะ ล้มขาทั้งสองข้างของเราไป ขวา ล้มไปทางซ้ายค่ะ แล้วบิดตัวไปทางขวา จากนั้นยกกลับขึ้นมาค่ะยืดขาขวาตึง จากนั้นขยับปรับเท้าซ้ายของเราให้ใกล้กับขาหนีบแล้วหายใจเข้าวาดแขนซ้ายอ้อมหลังมา เกี่ยวที่นิ้ว ขวาเกี่ยวที่ หัวแม่เท้า หายใจเข้าเชิดอก หายใจเข้าค่อยๆยืดออกค่ะ ดึงขาขวาเข้ามาใกล้อกเขม่วท้องแล้วดันเข้าไปใกล้ๆขานะคะให้ใกล้กันตรงกลางนะคะแอคทีฟทุกอย่างค้างไว้3 2 1โอเคค่อยๆวางเท้ากลับลงมาค่ะคลายค่ะ โอเค ได้เวลาพักแล้วนะคะต่อไป นอนหงายลงไปเลยนะคะ ท่าสุดท้ายนะคะ Happy Baby นะคะงอเข่าค่ะนิ้วชี้นิ้วกลางเกี่ยวที่นิ้วแม่โป้งค่ะ แล้วก็กลิ้งหลังซ้ายขวา Happy Baby นะคะกลิ้งสบายๆนวดหลังนะคะ แล้วกลับมาตรงกลาง มือขวาจับที่ส้นเท้าขวา แล้วยืด หัวเข่าไปที่พื้นนะคะ ดึง มือดึงขาลงหาพื้น แล้วขาดันขึ้นหาเพดานนะคะ มันจะมีแรงต้านกันนะคะ ฝ่าเท้าประกบกันค่ะ มือทั้งสองเข้าข้างประกบกันค่ะ หายใจเข้า ดึงฝ่าเท้ามาใกล้กับใบหน้าหรือเท่าที่ไหวนะคะ สะโพกจะลอยจะไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องซีเรียส จากนั้นคลาย ฝ่าเท้ายังคงประกบกันอยู่ วางเท้าของเราลงไปที่พื้นด้านหน้านะคะ เหมือนขาผีเสื้อเลย แต่ไม่ขยับนะคะ สุภาบันดาโกนาสนะนะคะ แล้ววางมือของเราไว้ข้างลำตัวหงายฝ่ามือขึ้น พักตรงนี้สักครู่นะคะ เป็นการ slow down heart rate หัวใจด้วยนะคะ ใช้โอกาสนี้ในการผ่อนลมหายใจของเราลง สังเกตหัวใจของเราค่อยๆเต้นช้าลง หัวใจเริ่มทำงานได้ปกติ จากที่เมื่อกี้เราหัวใจเราเต้นแรงกว่าปกตินะคะ หายใจเข้าลึกออกยาว แล้วค่อยๆตะแคงตัว หุบเข่าเข้ามาชิดแล้วค่อยๆตะแคงตัวยกตัวกลับขึ้นมา Mountain Pose อีกครั้งนึงค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว เป็น forearm plank นะคะ ลดสะโพกให้ต่ำลงแล้ววางศอกเข้า วางศอกที่พื้นนะคะ ทิ้งสะโพกไปทางซ้ายทางขวานะคะ ท่านี้เบิร์นไขมันช่วงเอวนะคะ ไม่แตะพื้นนะคะ ลงไปใกล้ๆพื้น โก่งหลังกลางสะบัก วางเข่าลงค่ะ งอเข่า ถ้าไม่ไหว งอเข่าขวาแตะหัวไหล่ซ้ายขวาก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่ไหวพักที่ท่าหมอบแบบเดิมนะคะ พักสักครู่ เหงื่อแตกมาก บอกแล้วว่าฟิตแอนด์เฟิร์มเชื่อใจหรือยัง เริ่มสอนท่าแรกก็จะเป็นลมกันแล้ว สู้ๆนะคะทุกคน ไปยืดขาตึงเก็บสะบักโก่งหลังนะคะ งอเข่าขวาแตะหัวไหล่ เข่าซ้ายแตะ ยืดกลับไปนับหนึ่ง กลับ มาสัก5 ถึง 8 ครั้งนะคะ ทำสัก5 ถึง 8 ครั้งนะคะ อันนี้ทำให้ดูก่อน3 รอบนะ บอกเลยว่าลิ้นห้อย พักในท่าชายโพสนะคะ หงายฝ่ามือขึ้น heart rate การทำงานของหัวใจได้ทำงานแบบสุดขีดมากเลยค่ะวันนี้ ชายโพสแป๊บหนึ่งนะคะ ท่านี้ถ้าใครอยากได้ แอป LS นะคะ แนะนำทำบ่อยๆ ทำเป็นประจำนะคะ แต่จะเหนื่อยมากเลยบอกเลย ค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ทุกคน ได้ฟิตแอนด์เฟิร์มทั่วร่างนะคะ แล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ ถ้าใครอยากได้ท่าไหนเป็นพิเศษเจ็บปวด อยากได้โยคะบำบัดส่วนไหนแจ้งเจอได้นะคะ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ